สวัสดีครับ ผมบอสนะครับ จากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวแบรนด์ New Mido Multifort Patrimony แล้วก็ Powerwind นะครับ ก็ Multifort Patrimony Powerwind นี่คือชื่อเดียวกันหมดของรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้เป็นการปรับโฉมหน้าใหม่นะครับ โดยเอาในส่วนของตัวอ่า Patrimony กับ Powerwind เนี่ยรวมกันนะครับ แล้วก็มีความเป็นหน้าปัดที่ออกแนวสมัยใหม่หนึ่งก็คือ Multifort คล้ายๆว่าเป็นการผสมผสานของทั้ง สาม รุ่นของทางแบรนด์เลยก็ว่าได้นะครับ เรือนเนี้ยผมว่าทางแบรนด์ Mido เนี่ยมาดีมากนะครับ เป็นการปรับภาพลักษณ์นะ ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเกิดเรามองนาฬิกาเรือนแรกของทางแบรนด์สวิสอ่ะ เพื่อนๆจะนึกถึงอะไร แน่นอนแหละนะครับ มี Tissot มาอันดับแรกเลยแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พี อาร์ เอ็กซ์ Gentleman เนาะ แต่พอมาใน Mido บ้างเนี่ย คือบางทีเราเรามองแบบเป็นนาฬิกาเรือนแรก เราก็ไม่อยากได้แบบราคาที่มันจะแพงมากเกินไปอ่ะ อยากได้อยู่ใน rate ประมาณ สามหมื่น ไม่เกินอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า สามหมื่น นิดๆอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเอาแบบจริงๆจังๆเนี่ยทางแบรนด์ Mido มันยังไม่มีนะครับ ถ้าเริ่มต้นใส่อย่างเงี้ยนะครับ ส่วนใครอยากขยับมาเป็น Multifort ที วี อันนี้ก็ได้ แต่พอมาเป็นมองแบบเรือนหนึ่งที่แบบสามารถใส่ได้หลากหลายงาน แล้วก็เป็นตัวเริ่มต้น เป็นตัวจบที่ดี หรือว่าเป็นตัวที่เราอยากจะฝึกใส่ออโต้อะผมว่า Mido ยังไม่ค่อยเห็นแบบแบบมากมายนะครับ มันอาจจะกระโดดข้ามไปเป็นแบบโซนนาฬิกาดำน้ำเลย ซึ่งบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ตอบโจทย์เรานะ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้าตัวนี้แหละนะครับ เป็นการทำหน้าปัดใหม่นั่นแหละนะครับ จริงๆอ่ะถ้าเราสังเกตอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเรือนตัวสายนะครับ ตัวกระจก ตัว crown รวมถึงอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นแบบ Powerwind ชัดๆนะครับ ก็เป็นการปรับโฉมหน้าปัดใหม่ ซึ่งสีที่เขาเอามาทำในรุ่นนี้ก็จะมีทั้งหมดสี่สีนะครับ ก็จะมีสีเขียว สีน้ำเงิน สีดำ แล้วก็สีเงินนะ หรือว่า silver ก็เอาจริงๆคือตอนเนี้ยเข้าทายอยู่ที่สามสีก่อนนะครับ ก็คือสีเขียว สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็สีดำนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่แบบออกแนวแบบชอบไม่ใช่สีดำแบบตามรูปอะซึ่งตามรูปมันเป็นแบบเนี้ยนะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูสีดำของจริง คือเรือนนี้ นี่คือสีดำในรูปไม่เหมือนกันสักนิดเดียวนะครับ อันนี้คือเป็นหนึ่งในสีที่ผมเซอร์ไพรส์มากนะครับ คือตอนแรกผมเห็นในรูปสีดำก็รู้สึกว่าเออ มันน่าจะออกมาในโทนแบบอ่า Multifort Powerwind ตัวสีดำเรือนเนี้ยนะครับ มันน่าจะออกมาโทนแบบดำๆแบบนั้น แต่พอมาเห็นเรือนจริงเรือนนี้โคตรสวย เป็นอีกหนึ่งเรือนนะที่ผมสะดุดตานะครับ ลองลงมาจากสีเขียว คือตอนแรกเนี่ยผมดูสีเขียวที่ผมชอบมาก มันเป็นสีเขียวแบบอ่าไม่รู้จะแบบเรียกสีแบบนี้ยังไงนะครับ มันมีความเป็นสีเขียวที่เป็นสีเขียวแบบเราอยากได้แบบเนี้ย คือไม่ต้องฉูดฉาดมาก แล้วก็ไม่ใช่มืดจนเกินไปนะครับ ก็คือผมชอบมากเลยสองสีนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีเขียวกับสีเทา ส่วนอีกสีหนึ่งนะครับที่มีมาตอนนี้ก็คือสีน้ำเงิน สีน้ำเงินนี่อาจจะเป็นเรือนที่แบบเป็นออกแนวแบบสีกลมๆ มีการความมีแบบมีการไล่แบบเหมือนมีเงาดำๆด้วยนะ เหมือนมีความไล่ gradient สีดำนะครับ เรือนเนี้ยผมว่าอาจจะออกแบบธรรมดานิดนึง แต่ว่าใครที่อยากได้แบบนาฬิกาที่ใส่แล้วดูไม่เบื่อ แล้วก็อยากได้หลายๆงานอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่าสีน้ำเงินเรือนนี้ก็โอเคนะครับ แต่ถ้าผมชอบสุดนะครับ ผมแนะนำสีเขียว รองลงมาก็คือสีดำเนี่ยถ้าเพื่อนๆเห็นตรงนี้เนี่ยมันจะออกแบบเป็นสีเทาแบบชัดเจนใช่ไหมซึ่งมันจะแตกต่างกับในรูปชัดเจนเลยนะครับ ก็อันเนี้ยเพื่อนๆไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาโพสรูปที่ผมถ่าย แสงจริงให้ดูด้วยนะครับเผื่อบางทีเนี่ยเวลามันอยู่ใน อยู่ในห้องเนี้ยนะครับเวลามันถ่ายเนี่ยเวลาแสงมันโดนเนี่ยบางทีเพื่อนๆอาจจะคิดว่ามันไม่ใช่แสงจริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมให้ดูว่ามันมันคือแสงเดียวกันนี่แหละนะครับ อ่า เราไปทวนสเปคกันอีกรอบหนึ่งนะครับตัว case size ของเรือนนี้นะครับก็อิงมาจาก Multifort Powerwind นะครับ case size สี่สิบนะครับ lug to lug อยู่ประมาณสี่สิบเจ็ดนะครับหูสายเบอร์สิบเก้าเหมือนเดิมนะครับความหนาอยู่ประมาณสิบสองมิลนะครับเรือนนี้เดินเครื่องมาเหมือนกันนะครับเป็น caliber แปดสิบแล้วก็เป็นกลไกชุดใหญ่เป็น Nivachron นะครับ อัตราการสำรองพลังงานสูงสุดก็อยู่ที่แปดสิบชั่วโมงแล้วล่ะนะครับ สิ่งที่ผมชอบอย่างแรกเลยนะครับคือหน้าปัดนะครับการวางตำแหน่งหลักชั่วโมงเนี่ยมันมีความแบบเท่ากันเกือบหมดแล้วก็มีมาเว้าในตำแหน่งหกนาฬิกานะครับ ซึ่งแบบเนี้ยผมแบบมีความรู้สึกว่าเออมันมันโอเคนะถ้าเกิดถ้าเกิดเราย้ายมาอยู่ในตำแหน่งสามบ้างละในตำแหน่งอื่นบ้างบางทีมันก็จะทำให้ตัวหน้าตาเนี่ยมันดูขัดขัดแต่การที่เอามาอยู่ในตำแหน่งเนี้ยมันก็ทำให้ซ้ายขวามันเท่ากัน มันดูสบายตามากขึ้นนะครับบวกกับตัวเข็มชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ยมีความแบบ ยังไงอะมีขนาดใหญ่แล้วก็หลักชั่วโมงเนี่ยมีขนาดใหญ่นะครับ lume ในที่มืดหรือว่า Super Luminova เนาะก็ทำออกมาได้ดีกว่าในตระกูลแบบ Multifort Powerwind หรือว่า Multifort Patrimony เลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเรือนนะครับที่ผมว่าน่าจะเปิดประสบการณ์ใหม่ของคนที่แบบอยากได้นาฬิกา Mido เรือนแรกใส่เนาะอยากแบบฝึกใช้เดรสอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเรือนนี้น่าสนใจมาก เรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับตัวเรือนเนาะการขัดเงา ในตำแหน่งขอบบนนะครับตรงกลางเป็นงานขัดด้านนะครับล้อกับเม็ดที่เงานะครับตัวหูสายเนี่ยหรือตัวส่วนของตัว lug เนี่ยก็จะมีความแบบเป็นแบบแบนๆเรียวๆเล็กๆนะครับเหมือนปากนกเล็กๆเหมือนนาฬิกายุคแบบหนึ่งเก้าสองศูนย์อะไรอย่างนั้นนะครับส่วนตัวสายนะครับก็จะเป็นสายลักษณะแบบ เหมือนเดียวกับ Powerwind นะครับเป็นสายลักษณะ President ซึ่งสายลักษณะเนี้ยเราจะไม่ค่อยเคยเห็นในรูปแบบที่มันเป็น steel แบบนี้นะส่วนใหญ่จะอยู่ในทองซึ่งถ้าเกิดเราสังเกตดูสายลักษณะเนี้ยส่วนใหญ่อะจะอยู่ในพวกแบบนาฬิกาสายที่เป็นทองคำจริงๆเป็นทองเคจริงๆเลยนะครับซึ่งอันนี้ก็ถูกออกแบบมาให้อยู่ในรูปแบบ steel ซึ่งหาตัวจับยากนะถ้าในท้องตลาดหลายๆแบรนด์ไม่ค่อยมีใครทำออกมาในลักษณะนี้เท่าไหร่นะครับแล้วก็ในตำแหน่งข้อกลางเนี่ยก็จะเป็นการแบบขัดแบบเงา ข้างสองฝั่งก็จะเหมือนเดิมนะครับเป็นการขัดแบบด้านๆนิดหนึ่งนะครับตาโลโก้แบรนด์นะครับตัวบานพับนะครับ butterfly สวยมากตัวฝาหลังเป็นการโชว์เครื่องฝาเกลียวสวยงาม สวยสุดๆนะครับสวยสุดๆราคาป้ายของเรือนนี้อย่างที่เห็นไปช่วงแรกเนาะเรือนนี้อยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับเท่ากันทุกสีนะครับ ส่วนตัวกระจกเนี่ยขนาดแบบเออเฮ้ย มีความเป็นแบบ sapphire แบบโดมลูกกล่องขึ้นมาแบบแนวเก่าๆแบบเนี้ยแต่ก็ยังมีความแบบไม่หนามากนะครับวัดตั้งแต่ฝาหลังเนี่ยตัวกระจกเนี่ยจนถึงตัว กระจกข้างหน้าปัดเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ประมาณสิบสองมิลเองนะครับซึ่งก็ถือว่า ทำ case size มาได้ค่อนข้างบางเลยทีเดียวนะครับอ่ะเรามาดูในรูปแบบของเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าถ้าเกิดเอาไปเทียบกับ Patrimony ล่ะนะครับอันนี้ผมเอามาเปรียบเทียบกับในส่วนของตัวหน้าปัดสีดำนะครับกับ Patrimony กับในรูปแบบของ Patrimony Powerwind นะครับ ก็ถ้าเป็น Powerwind เนี่ยในรูปแบบที่เป็น สาย steel รุ่นใหม่เนี่ยนะครับแล้วก็ตัวขวามือเนี่ยเป็นในรูปแบบของ Patrimony ตัวดั้งเดิมนะครับที่มีลักษณะเป็นแบบ pulsometer นะครับแล้วก็มีเข็มชั่วโมงเป็นลักษณะเป็นแบบเข็มฉีดยาเนาะที่เราเคยรีวิวไปกันละ ซึ่งความแตกต่างเนี่ยเหมือนกันแบบ แบบคือจริงๆอ่ะถ้าเกิดเรามองแวบแรกแล้วเราอาจจะไม่ค่อยสังเกตว่าแบบเฮ้ยมันเหมือนกันหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็น case size ตัวเรือนนะครับตัว crown นะครับ รวมถึงลักษณะตัวกระจกเนี่ยมันก็จะมีความคล้ายกันนะครับการขัดแต่งขอบเหมือนกันหมดต่างกันเพียงแค่หน้าปัดชุดเข็มตัวสายเท่านั้นเองนะครับ ก็ถ้าให้พูดถึงในรูปแบบของอความขายดีสุดเนี่ยผมก็แน่นอนแหละต้องให้ยกในส่วนของตัว Patrimony รุ่นเก่าก่อนนะครับเพราะว่ารุ่นเนี้ยออกมาค่อนข้างแบบ หลายปีมากๆแล้วนะครับเรือนนี้ผมเคยรีวิวไปในช่วงต้นคลิปคลิปแบบต้นคลิปต้นช่องของแบบของทางผมเลยเป็นเรือนที่ผมใส่เองนะครับใครยังจำได้มันมีความเป็นแบบวินเทจความเป็น heritage ออกมาแบบชัดเจนนะครับขอบนะครับก็เป็นแบบ pulsometer ที่มีมาตรวัดเนาะแบบจับชีพจรนะครับซึ่งมาตรวัดแบบนี้ก็จะเป็นการล้อนะครับ ในส่วนของตัวการวัดชีพจรในสมัยก่อนนะครับที่แบบนาฬิกาพวกนี้ก็จะเป็นพวกคุณหมออะไรใส่นะครับซึ่งก็หลายร้อยปีมาแล้วแหละนะครับมันทำให้นาฬิกาเรือนนี้มีความเป็นแบบ ร่วมสมัยอะนะครับประมาณนั้นแล้วก็บวกความวินเทจมากๆอยู่ในตัวนะครับเรือนนี้มาพร้อมกับสายหนังนะครับซึ่งหลายคนชอบเพราะว่ามันเปลี่ยนสีได้มัน fade สีได้นะครับมันเป็นหนังแบบ patina นะครับมันมีความ fade ได้สูงสวยมากนะครับและก็หลายคนก็ไม่ชอบเช่นกันนะครับเพราะว่าอ่ามันมันไม่ค่อยทนทานแล้วก็มันแบบอ่าคือยังไงอ่ะมันมันไม่ทนนะครับว่าอย่างนั้นเถอะนะครับมันจะโดนน้ำโดนเหงื่ออะไรอย่างเงี้ยบ่อยๆเนี่ยผมว่าก็ไม่ค่อย work นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในรูปแบบของ Multifort Patrimony นะครับในรูปแบบของสายหนังก็ยังมีขายอยู่นะครับ อ่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นอารมณ์ที่อยู่บนข้อมือของผมทั้งหมดนะครับสามเรือนนะครับในรูปแบบของสาย steel รุ่นใหม่นะ ก็บนข้อมือของผมนะครับอยู่ที่ หกจุดสาม นิ้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสีอื่นๆสีอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับมันจะมีความแตกต่างนิดนึงก็คือถ้าเกิด เรามองดูในหน้าปัดสีเขียวอย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบ คือมันเป็นสีเขียวที่ไม่มืดนะครับแล้วก็ไม่ไม่แบบว่าไม่สว่างจนเกินไปแบบเหมือนสีเขียวแบบสะท้อนแสงอะไรขนาดนั้นนะครับมันมีความเป็นสีเขียวที่เวลามันอยู่บนข้อมือเนี่ยเวลาใครมองเข้ามาเนี่ยมันก็เห็นสีเขียวชัดเจนนะครับส่วนสีน้ำเงินก็อาจจะมีความเป็นแบบสีดำๆกลมๆปนๆมาบ้างนะครับ ส่วนถ้าเป็นแบบในรูปแบบของสีแบบหน้าดำเนี่ยมันออกสีแบบ gray ชัดเจนนะครับสี gray ในที่นี้เนี่ยคือถ้าเกิดเรามองดูหน้าปัดเนี่ยการที่เขาปัดแต่งลวดลายแบบ sunray มาเนี่ยเป็นการ finishing แบบนี้มาเนี่ย มันก็ทำให้ตัวหน้าปัดเนี่ยมันดูเหมือนสว่างวาบขึ้นมามันอาจจะมองเวลาง่ายกว่าสีอื่นๆอันนี้ผมยอมรับเลยว่าถ้าพูดถึงสีดำนะ แล้วก็ออกแนวแบบสี gray ๆแบบนี้ผมว่าสีดำตัวนี้น่าสนใจแล้วก็เป็นการอ่านค่าเวลาที่ค่อนข้างง่ายกว่าสีอื่นๆนะครับ อันนี้พูดถึงในการเปรียบเทียบกันสามสีนะแต่ถ้าเกิดเรามองดีๆในทุกสีอย่างเงี้ยผมก็บอกได้เลยว่าทั้งสามสีเนี่ยอ่านค่าเวลาง่ายเพราะหลักชั่วโมงเขาใหญ่เข็มชั่วโมงเขาใหญ่นะครับ แล้วก็รวมถึงตัววันที่เนี่ยก็ไม่ใบบังเกะกะในส่วนของตัวสามนาฬิกาเหมือนแต่ก่อนนะครับก็ย้ายมาอยู่ตำแหน่งหกนาฬิกานะครับ อันนี้เราพูดถึงในหน้าปัดที่มีทรงความเป็นแบบสมัยใหม่แบบนี้แล้วก็เอามาจับอยู่ในโมเดลนี้นะจริงๆในโมเดลเนี่ยในวันตำแหน่งวันที่หกนาฬิกามันก็อยู่ในตำแหน่งนี้ตั้งนานแล้วล่ะแต่เราไม่ค่อยเคยเห็นในรูปแบบของทางแบรนด์ Mido ที่ทำออกมาในรูปแบบนี้นะมันก็เลยพูดพูดได้แบบบ้างนะว่ามันเป็นการปรับย้ายช่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเอาจริงก็คือเขาอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่แรกแล้วแหละนะครับ แต่คือมันมันไม่เหมือนนาฬิกาในยุคแบบเก่าๆมันไม่มีออกแนวเหมือนแบบ Powerwind เก่าๆมันไม่มีออกแนวเหมือนแบบ Patrimony เก่าๆนะครับเป็นเป็นการร่วมสมัยนะครับเป็นการจับ Multifort จริงจังนะครับเอา Patrimony ผสมกับ Powerwind นะครับมันก็เลยทำให้เรือนนี้เกิดขึ้นมานะครับเพราะว่าทางแบรนด์ Mido มาดีนะแล้วก็ผมว่าสามเรือนนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆน่าจะชอบกันเยอะเหมือนกันนะครับ ใครที่ซื้อทีวีไปแล้วนะครับอยากได้นาฬิกาใส่สบายๆเนาะหรือว่าอยากได้นาฬิกาที่ใส่แบบสวยๆแบบเดรสหน่อยๆนะครับแนะนำเรือนนี้นะครับ ก็ ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสามเรือนนี้นะครับ ใครที่สนใจเรือนไหนนะครับก็สามารถสอบถามราคาส่วนลดพิเศษได้นะครับหรือใครที่สนใจแบบทำรายการผ่าน Shopee นะครับอยากผ่อนชำระอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนก็สามารถทำรายการผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับยังไงนะครับวันนี้ผมบอสนะครับจาก Channel วิมลท่าแพก็ฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วเราเจอกันคลิปถัดไปครับผม สวัสดีครับ